สวัสดีครับ Max Numm จะพาเที่ยววัด วัดเจดีย์งาม วัดเจดีย์งาม ตั้งอยู่บนถนนโชตนา บ้านสวนดอก หมู่ที่ สี่ ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ วัดเจดีย์งามเป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอฝาง ที่สร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ต่อมาได้กลายเป็นวัดร้าง จนเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระครูโสภณเจติยาราม เจ้าคณะอำเภอฝาง ได้ทำการบูรณะเป็นวัดขึ้นมาใหม่ครับ วัดนี้เดิมชื่อวัดหัวกาด แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นวัดหนองไผ่ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้ง เป็นวัดเจดีย์งาม ตามชื่อพระธาตุเจดีย์งามครับ ซึ่งเป็นพระธาตุเก่าแก่ ซึ่งสร้างขึ้นสมัยเดียวกับพระธาตุสองพี่น้องที่อำเภอเชียงแสนครับ เมื่อเข้ามาในวัดจะพบพระวิหาร สร้างขึ้นสมัยพระครูโสภณเจติยารามเป็นเจ้าอาวาส เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ต่อมา ได้บูรณะใหม่เป็นวิหารครองราชย์ครบ หกสิบ ปี รัชกาลที่ เก้า โดยได้รับการอุปถัมภ์จากมูลนิธิสิริวัฒนภักดีครับ ภายในพระวิหารจะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ สมัยเชียงแสน และมีงานแกะสลักไม้ทาสีทองบอกเล่าพระราชกรณียกิจต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เรามาไหว้พระและชมบรรยากาศกันครับ อุโบสถไม้สักทอง เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้มีการสร้างอุโบสถขึ้นมาหนึ่งหลัง โดยทำการวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัตมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ เจ้าคณะใหญ่ได้เมตตาเป็นประธานวางศิลาฤกษ์ครับ อุโบสถหลังนี้สร้างด้วยศิลปะแบบไทยล้านนาผสมศิลปะแบบภาคกลางครับ ใช้ไม้สแกะสลักลงรักปิดทองผนังด้านนอกอุโบสถเขียนลายรดน้ำ ประกอบเป็นภาพลายรดน้ำพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพล อดุลยเดชครับ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปพระฝาง ปางประธานพร พระพุทธรูปเก่าแก่ศิลปะเชียงแสนครับ เรามาไหว้พระและชมบรรยากาศกันครับ ผนังด้านในพระอุโบสถ แกะสลักเป็นภาพทศชาติและมหาชาติ ทำการลงรักปิดทอง และเขียนภาพไตรภูมิพระร่วง ขนบธรรมเนียมประเพณีชาวล้านนาในอดีต และวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมชาวไทยเขินเมืองเชียงตุง พร้อมกันนี้ยังได้เขียนภาพประวัติของพ่อขุนศึกเมงรายมหาราช ผู้ปกครองเมืองฝาง ไว้ในอุโบสถด้วยครับ พระอุโบสถหลังนี้ใช้เวลาในการก่อสร้างเป็นระยะเวลาถึง เจ็ด ปีเลยครับ จึงจะแล้วเสร็จ โดยมีช่างผู้ชำนาญการในการแกะสลักไม้สักทองจำนวน ห้า ชุด สิ้นทุนทรัพย์ในการก่อสร้างเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบสองล้านห้าแสนบาทครับ องค์พระธาตุเจดีย์งามสีขาว ล้อมรอบด้วยมังกรสวยงดงามมากครับ วัดนี้ยังเป็นโรงเรียนวัดเจดีย์งาม ปริยัติวิทยา พระปริยัติธรรมแผนกธรรม และบาลี สังกัดกองพุทธศาสนศึกษา สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอีกด้วยครับ เพื่อนๆมีโอกาสผ่านมา แวะเข้ามาไหว้พระทำบุญกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ